สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคลิปของ UR อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการ vlog มหาลัยคลิปที่ เก้า แล้วนะคะของ UR นะคะสำหรับคลิปนี้มีโอกาสกลับเข้ามามอตัวเองบ้างนะคะ หลังจากที่เราไป vlog ที่มออื่นมาก็เยอะแล้วนะคะมอนี้คลิปนี้นะคะก็เลยพากลับเข้ามามขนะคะทุกคนหลังจากที่กลับไม่ใช่ หลังจากที่จบไปประมาณ แปด ปีแล้วนะคะ นี่จบไป แปด ปีแล้วคือแก่มากแล้วนะคะ แต่โอเคไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้กลับมาเยี่ยมชมมอตัวเองบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป vlog มขกันเลยค่ะทุกคนไป ตอนนี้เราอยู่หน้ามอนะคะ ฝั่งทาง ถนนมิตรภาพนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อมอดินแดงนะคะ ทุกคน นี่วิ่งผ่าตรงไปเลยค่ะ ทุกคนต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าการ vlog มขคลิปนี้นะคะ จะ พาไปแค่จุดที่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ เพราะว่า มขคือมีพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่นะคะ เพราะฉะนั้นพาทัวร์ไม่หมดแน่นอนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ พาดูคร่าวๆก่อนนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ทุกคนฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ที่ถนนในมอนะคะ ฝั่งทางนี้ก็คือทางจะไปคณะแพทย์นะคะ ทุกคน ทางนู้นนะคะ เราก็คือเข้าไปคณะต่างๆ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ที่ขวามือจะเป็นศาลเจ้าพ่อมอดินแดง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวมขเรานะคะ ลูกเจ้าพ่อมอดินแดง ทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นคณะสัตวแพทยศาสตร์ แล้วก็เดิมทีจะเป็นโรงเรียนโรงแรมขวัญมออยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เหมือนเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือ โรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมนะคะ มายาสิตา โอ้รถผ่านไปนะคะ ชื่อมายาสิตาลลิตา เอ้ย มายาสิตา KKU นะคะ เดิมทีมันก็คือโรงแรมขวัญมอค่ะ ไม่ได้มานานจนแบบปรับปรุงแล้ว ส่วนฝั่งทางนู้นนะคะ ตรงนั้นก็คือคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ นี่อยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วก็เลยไปอีกนิดนึง ทางนู้นนะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนสาธิต นะคะมขจะมีโรงเรียนสาธิตสองที่ตรงทางนี้นะคะ เป็นโรงเรียนสาธิตมดินแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นวงเวียนเขาจะเรียกว่าเป็นวงเวียนคณะมนุษย์นะคะ เพราะว่า ตรงหน้าเราตรงป่าตรงนี้เห็นไหมคะ ก็คือคณะมนุษย์นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ทุกคนอ้าวอันนี้ก็เป็นวงเวียนเหมือนกันวงเวียนอะไรก็ไม่รู้ วงเวียนสามเหลี่ยม จำไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือเราจะไปทางคอมเพล็กซ์ค่ะทุกคนก็คือเป็นศูนย์อาหารคอมเพล็กซ์นะคะ ซ้ายมือเราค่ะ ซ้ายมือเรานะคะ ก็คือคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ทุกคนนี่ตรงซ้ายมือเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คณะมนุษย์ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นอาคารห้าคณะมนุษย์นะคะ ข้างๆกันกับคณะมนุษย์นะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นคณะวิทย์ค่ะ คณะวิทย์นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ แต่ฝั่งทางเนี้ยเหมือนจะเป็นพวกภาคแบบภาคฟิสิกส์นะคะ ทุกคนตรงเนี้ย ก็จะแบบคือด้านหลังอ่ะก็คือใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นภาคชีววิทยาค่ะ ถัดกันไปก็จะเป็นภาคฟิสิกส์เนี่ย เวลาเรียนแต่ก่อนจำได้ว่าก็ต้องขับรถมาแล้วก็มาจอดชอบจอดฝั่งทางเนี้ย เวลามาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ คณะวิทย์ ก็จะจอดไว้แล้วก็เดิน ลัดเลาะไปนะคะ ไปเรียนที่อคลก็คืออาคารโคตรร้อนนะคะ ซ้ายมือของเรานี่เลยค่ะ ก็คือเป็น library นะคะ ประมาณห้าชั้นนี่แหละมั้งจำไม่ได้แล้ว ซ้ายมือไม่ใช่ขวามือ <laughs> ซ้ายมือนะคะ เป็น library KKU library เรานะคะ อันนี้เป็นคณะเกษตรศาสตร์นะคะ อยู่ตรงกันข้ามกับคอมเพล็กซ์เลย คอมเพล็กซ์อยู่ขวามือ อยู่ขวามือเมื่อกี้นะคะ นี่คณะเกษตรหมดเลยค่ะทุกคน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของคณะเกษตรหมดเลย คือคณะเกษตรก็เป็นคณะที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันของมข.ส่วนขวามือค่ะทุกคน ขวามือฝั่งทางเนี้ย ตอนนี้มันคืออาคารอะไรก็ไม่รู้ แต่ก่อนมันก็คือเป็นศูนย์บริการนักศึกษา ตอนนี้คือแบบเหมือนเขาสร้างใหม่นะคะ ก็คือแบบงงไปหมดแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดต้องบอกไว้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีคนคือปกติอะ ถ้าเป็นเวลาเรียนนะคะ คือแบบมข.ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่รถติดมากเหมือนกันนะคะ ข้างหน้าเรานะคะ ทุกคนก็คือจะเป็น ทางไปหอแปดหลังเก้าหลังหออินเตอร์นะคะ ของมหาลัยค่ะ นี่ ข้างหน้าก็จะเป็นวงเวียนอีกวงเวียนหนึ่งคือมข.ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นมหาลัยที่วงเวียนเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะนัดใครนะคะ ต้องนัดให้ดีนะคะ เพราะว่าวงเวียนเยอะมากจริง เป็นมหาลัยที่วงเวียนเยอะมาก โอเค ไปแล้วนะคะ ทุกคนซ้ายมือนะคะก็คือเป็นฟิตเนสนะคะ เป็นฟิตเนสมหาลัย KKU ฟิตเนสข้างๆกันนะคะ ก็คือเป็น สนามกีฬากลางค่ะ เขาจะเรียกว่าสนามกีฬากลางแต่สมัยที่เราเรียนอะสนามกีฬามันไม่ได้ถูกสร้างสวยๆแบบนี้นะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นดินแดงแล้วก็เป็นสนามแบบ original จริงๆ สมัยก่อนนะคะ เด็กเก่าๆเราจะรู้ดีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ เติมน้ำมันในมอนี่แหละ ส่วนตรงไปตรงนู้นนะคะ เห็นหอเยอะๆน่ะก็คือเป็นหอพักอินเตอร์นะคะ ตอนสมัยเราเรียนไม่มีหออินเตอร์นะเขาเพิ่งสร้างเสร็จตอนสมัยหลังจากที่เราเรียนจบไปพักหนึ่งนะคะ ตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมันก็คือเป็นสนามยิงปืนของมหาลัยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นสนามยิงปืนเก่าอ่ะ สมัยที่เราเรียนอ่ะ มันจะเป็นแบบของชมรมยิงปืนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หอแปดหลังนะคะ ตรงกันข้ามหอแปดหลังก็จะเป็น แปลงดอกไม้คณะเกษตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน แปลงตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงกันข้ามกับหอแปดหลังนี่นะคะ หอแปดหลังก็คือตรงนี้นั่นแหละนะคะ เป็นหนึ่งในหอพักของมหาลัยเหมือนกัน อืม คือแปลงแปลงเกษตรตรงเนี้ย คือเนื้อที่ของคณะเกษตรเยอะมากเลยนะ คือเนี่ย เนื้อที่คณะเกษตรหมดเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้เป็นตลาดหอแปดหลังนะคะ ตลาดหอแปดหลังนี่ก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบโรงอาหารย่อมๆนะคะ แล้วตอนเย็นก็จะมีอาหารมาขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จริงๆขายตลอดทั้งวัน แต่ตอนเย็นอ่ะ อาหารจะเยอะที่สุดแล้วนะคะ รถ shuttle bus อันนี้เป็นแผนที่ shuttle bus นะคะ นี่ ก็จะมี shuttle bus นะคะ สายต่างๆ วิ่งรอบมอเลย ขึ้นฟรีค่ะ เส้นทางก็จะตามนี้เลยนะคะ เป็นแผนที่ อย่าขึ้นผิดสีนะคะ เออ ทุกคนตรงนี้มันก็จะมีบอกว่า รถ shuttle bus ที่กำลังจะมานะคะ เหลืออีกกี่นาทีก็จะมาถึงนะคะ นี่ ก็ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นหอเก้าหลังนะคะ ถัดจากหอเก้าหลังถึงจะสิ้นสุดเขตมหาลัย ก็จะมีประตูประตูเนี้ย ทางเนี้ยเขาเรียกว่าประตูทางไปโคลัมโบนะคะ ตลาดหอแปดหลังเหมือน ตรงนี้ก็คือสนามบาสนะคะ เป็นสนามบาสหอแปดหลังนะทุกคน นี่แล้วก็เป็นหอพระของหอแปดหลังนะคะ นี่ทุกคน จะบอกว่า เป็นของคณะเกษตรหมดเลยนะคะ เนี่ย พื้นที่ทั้งหมดเนี้ย เส้นนี้ทั้งเส้นนะก็จะเป็นพื้นที่ของคณะเกษตรหมดเลยนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงสนามฮอกกี้นะคะ ทุกคน ซึ่งอยู่ข้างๆกับถนนต้นสักสายรหัสนะคะ เป็นถนนเส้นที่แบบสวยมากๆอีกเส้นหนึ่งที่คนชอบมาเล่นมาถ่ายรูปเพราะว่าบรรยากาศมันดีด้วยนะคะ คือสมัยก่อนที่เรียนอ่ะ เราก็ชอบแบบขับมอเตอร์ไซค์มาเส้นนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ต้นต้นถนนนะคะ ว่าแบบถ่ายมามันจะเป็นยังไง คือแบบด้านข้างมันเป็นสนามแบบสนามแบบสนามฮอกกี้อะไรอย่างงี้ไง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะแบบมีเด็กคณะเกษตรนะคะ มาปลูกพืชผักแบบเยอะมาก โดยเฉพาะพวกแบบข้าวโพดหรือว่าอะไรตามฤดูกาลอะไรเงี้ย คือแบบมันบรรยากาศดีมาก โดยเฉพาะแบบมาเห็นเด็กคณะเกษตรเขาลงแปลงพร้อมๆกันนะคะ บรรยากาศตอนเย็นแบบตะวันตกดินแล้วเด็กๆมาลงแปลงอย่างเงี้ย คือบรรยากาศมันน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้คือร่มรื่นมาก คือแบบขับรถผ่านมาฝั่งหนึ่งคนก็เล่นกีฬาอีกฝั่งหนึ่งแบบคนลงแปลงอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ต้น ต้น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 ถนนเลยนะคะ ทุกคนไปของคณะเกษตรหมดเลย ส่วนตรงนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งก็คือเป็นต้นสักสายรหัสค่ะของคณะเกษตรเหมือนกัน คือตรงเนี้ย คือเวลาที่เป็นแบบ ฤดูที่เป็นฤดูฝนนะคะ ตรงนี้จะสวยมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูคือคนจะชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ คือมันสวยมากจริงๆ มันจะเป็นแบบ ต้นสักอะสองฝั่ง แล้วก็แบบร่มใบเขียวชอุ่มไปหมดเลย แต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นฤดูหนาวมันผลิใบ ใบมันหล่นออกไปหมดเลย ไม่ใช่ผลิใบสิเขาเรียกว่าใบมันร่วงนะคะ มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ พื้นที่ตรงนี้คือร่มรื่นมาก แล้วคนชอบมาถ่ายรูป ขี่รถเล่นอะไรอย่างนี้ชิลๆ ฝั่งทางนี้นะคะ ก็คือจะเป็น สนามเปตองอีกที่หนึ่งนะคะ จริงๆสนามเปตองจะอยู่แถวแถว อ่าสนามกีฬากลางนะคะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ฝั่งทางนี้นะคะ เป็นอาคารกลางพืชสวนของคณะเกษตรค่ะ คณะเกษตรเขายิ่งใหญ่จริงๆพื้นที่เขาเยอะจริงๆ ปกติแต่ก่อนอ่ะ สมัยเรียนแปลงตรงนี้ค่ะ แปลงตรงเนี้ย จะเห็นเด็กคณะเกษตรอ่ะเขาจะชอบแบบ มาปลูกนั่นปลูกนี่กันแล้วก็เอาออกมาขายนะคะแล้วคือเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากจริงๆตอนสมัยเรียนอ่ะตอนเย็นแบบชอบขี่รถมาดูตรงเนี้ยบรรยากาศตรงนี้จริงๆสมัยก่อนน่ารักมาก แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมไง ก็อาจจะแบบมีบรรยากาศนั้นแหละแต่เราไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ทางนี้นะคะทุกคนตรงนี้เป็นสนามฮอกกี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสนามบาสสี่สนาม ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาเรียกแบบนี้ ตรงเนี้ย ก็ชอบแบบมาซ้อมบาสกันคือเป็นสนามบาสทั้งหมดเลยนะคะตรงนั้นก็เป็นแบบเหมือนสนามเทนนิสมั้ง ก็สนามบาสเขาเรียกว่าสนามบาสสี่สนามเหมือนมันมีสี่สนามมั้ง ตอนเย็นก็คือคนจะมาเล่นกีฬาเต็มเลยนะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสนาม เขาก็จะใช้เล่นเบสบอลฮอกกี้เอยนั่นนี่เอยอย่างเงี้ยนะคะ เนี้ยเราจะไปที่หอการแล้วก็ไปทางคณะนิติศาสตร์นะคะเนี่ยฝั่งทางเนี้ย มันจะไปทะลุออกถนนมะลิวัลย์ถ้าเกิดเลี้ยวขวามันจะไปสนามบินขอนแก่นนะคะ บรรยากาศก็จะแบบต้นไม้เยอะค่ะทุกคนมหาลัยเราเป็นมหาลัยที่ต้นไม้เยอะมากบรรยากาศดีค่ะ นี่ ฝั่งทางฝั่งฝั่งทางซ้ายมือนะคะก็จะไปคณะแบบคณะสถาปัตย์คณะศิลปกรรมค่ะก็จะไปฝั่งทางนี้แหละ นี่ฝั่งทางซ้ายนะคะก็จะเป็นพวกคณะสถาปัตย์ศิลปกรรมแล้วก็หอพักพยาบาลค่ะส่วนขวามือนะคะก็จะเป็น สำนักงานอธิการบดีค่ะตรงวงเวียนตรงนี้บอกแล้วว่าวงเวียนเยอะมาก และใหญ่ทุกวงเวียนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเอ้ยเจอกันวงเวียนใหญ่วงเวียนใหญ่มันใหญ่หมดนะคะอันนี้ถนนเส้นนี้แหละเราจะไปหอการค่ะ ถ้าเกิดเป็นขวามือนะคะขวามืออ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ ที่เวลาเขาจัดงานเกษตรอ่ะเกษตรแฟร์ค่ะทุกคนเขาจะจัดตรงนี้แหละ คือในเนี้ยมันจะมีหมดเลยนะมันจะมีแบบ พวกแบบร้านกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะคะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นขายเขาเรียกว่าแบบ ขายพวกแบบพืชพันธุ์ไม้อะไรเงี้ยเนี่ยพื้นที่คณะเกษตรหมดเลยค่ะขวามือ คณะเกษตรแบบยิ่งใหญ่มาก ทางเนี้ยจริงๆอ่ะ แบบมันจะเป็นที่วิ่งด้วยนะคะ ทุกคนตรงซ้ายมือสำหรับใครที่มาวิ่งเขาว่ากันว่าโอ้ เขาว่ากันว่าจุดวิ่งของมขนะคะ จะมีที่วิ่งแบบ เยอะมาก ใครที่มาวิ่งตรงเนี้ย วิ่งเอาสุขภาพจริงๆ ส่วนคนที่วิ่งที่สระพลาสติกอ่ะเขาว่ากันว่าไปวิ่งเพื่อแบบอาหารตานะคะ ในทางนี้ก็คือทางที่จะไปคณะนิติศาสตร์นั่นเอง คณะนิติศาสตร์จะอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนสาธิต สาธิตศึกษาศาสตร์นะคะ มขมีสองสาธิตเนาะ